กลับฝรั่งเศสซะเถอะลูก มาทำอะไรในที่ชนบทแบบนี้ เสียงเข้มงวดของมารี ดูปอง ดังขึ้นขณะที่เธอมองหน้าลูกสาว สองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศส มารีและปิแอร์ ผู้เป็นสามี เดินทางข้ามทวีปมายังประเทศไทยด้วยจุดประสงค์เดียว คือการพาลูกสาว เอมิลี่ กลับบ้าน หลังจากที่เธอตัดสินใจย้ายมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือของไทย ที่แบบนี้ไม่มีอะไรเลย จะไปสนุกได้อย่างไรกัน ทั้งสองคนคิดเช่นนั้นขณะเดินทางมา แต่สิ่งที่พวกเขาได้สัมผัสในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ คือความมีน้ำใจอันเหลือเชื่อ และเรื่องราวอันอบอุ่นหัวใจมากมายของคนไทย ความเมตตาที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน การช่วยเหลือที่หยิบยื่นให้กันเป็นเรื่องปกติ และจิตวิญญาณแห่งการต้อนรับที่ออกมาจากใจจริง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือเสน่ห์ของชนบทไทยที่ทำให้สองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสต้องหลั่งน้ำตาแห่งความประทับใจ เราไปติดตามเรื่องราวนี้พร้อมกัน นน บ้านหินสวยงามริมแม่น้ำลัวในประเทศฝรั่งเศส คือที่อาศัยของปีแอร์และมารี ดูปอง ปีแอร์ วัย 58 ปี เป็นผู้จัดการธนาคารท้องถิ่น เขาเป็นคนจริงจัง มีความรับผิดชอบสูง และให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นที่สุด ส่วนมารี วัย 55 ปี เป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสในโรงเรียนประถม เธอเป็นที่รักของนักเรียนด้วยนิสัยที่อบอุ่นและใจดี ทั้งสองมีลูกสาวคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจ เอมิลี่ ดูปอง วัย 26 ปี เธอเรียนจบสาขาวรรณคดีไทย จากมหาวิทยาลัยชั้นนำในปารีสและทำงานเป็นนักแปล เอมิลี่ ผู้ฉลาดเฉลียวมาตั้งแต่เด็กคือความภาคภูมิใจของพ่อแม่เสมอมา อนาคตเอมิลี่จะต้องเป็นนักแปลที่เก่งกาจแน่ๆ มารีมักจะพูดเช่นนี้ด้วยความคาดหวัง แต่แล้วเมื่อ 3 ปีก่อน เอมิลี่ได้โทรศัพท์มาแจ้งข่าวที่น่าตกใจ คุณพ่อ คุณแม่คะ หนูตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ปลายสายเสียงของลูกสาวทำให้ทั้งสองถึงกับพูดไม่ออก ลูกบอกว่าจะไปอยู่ถาว ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวใช่ไหม มารีถามย้ำหลายครั้ง แต่ความตั้งใจของเอมิลี่ก็แน่วแน่ หนูอยากเรียนรู้วัฒนธรรมไทยให้ลึกซึ้งกว่านี้ค่ะ มีหลายอย่างที่เราจะไม่มีทางเข้าใจ ถ้าไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริงๆ เมื่อได้ยินดังนั้น ปีแอร์ก็เผลอขึ้นเสียง พูดอะไรบ้าๆ อยู่ที่ฝรั่งเศสก็ดีอยู่แล้ว แต่เอมิลี่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ ปีแรกผ่านไป ทั้งสองยังพอทนได้ โดยเชื่อว่าเดี๋ยวลูกก็คงเหนื่อยกับชีวิตต่างแดนแล้วก็กลับมาเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2 ปี 3 ปี เอมิลี่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับประเทศเลย ตรงกันข้าม โทรศัพท์ครั้งล่าสุดเธอกลับพูดสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม หนูย้ายมาอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ทางเหนือแล้วนะคะ ที่นี่วิเศษมากจริงๆ ค่ะ ชนบทเหรอ มารีอุทานด้วยความประหลาดใจ ขนาดปารีสลุกยังบอกว่าน่าเบื่อเลย แล้วจะไปทำอะไรที่ชนบทของเมืองไทย คำตอบของเอมิลี่ยิ่งทำให้ทั้งสองสับสน คุณแม่คะ คนที่นี่ใจดีมากๆ เลยค่ะ ทุกวันของหนูเต็มไปด้วยการค้นพบใหม่ๆ เป็นชีวิตที่เติมเต็มที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย วินาทีที่ได้ยินคำพูดนั้น ความกังวลก็เริ่มก่อตัวในใจของมารี ลูกสาวของเรากำลังถูกหลอกหรือเปล่า หรือว่าไปเข้าร่วมลัทธิแปลกๆ ความคิดเหล่านี้เวียนอยู่ในหัวของเธอ ปิแอร์เองก็รู้สึกกังวลไม่ต่างกัน เอมิลี่เป็นเด็กที่อยู่กับความเป็นจริงมาตลอด ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ทั้งสองพยายามเกลี้ยกล่อมให้เอมิลี่กลับบ้านนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่เป็นผล จนในที่สุดมารีก็ตัดสินใจ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เราไปหาเอมิลี่กันเถอะค่ะ นั่นสิ ไปดูให้เห็นกับตา และต้องพาลูกกลับมาให้ได้ ปีแอร์เห็นด้วย เป้าหมายของทั้งสองชัดเจน นั่นคือการเกลี้ยกล่อมเอมิลีให้กลับฝรั่งเศส ประเทศไทยเป็นแค่สิ่งแปลกใหม่สำหรับลูก ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ฝรั่งเศสบ้านเกิดของเราเท่านั้น มารีเชื่อเช่นนั้นอย่างสุดหัวใจ และแล้วการเดินทางมาประเทศไทย ครั้งแรกในชีวิตของทั้งสองก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ในตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้เลยว่า ที่ชนบทของเมืองไทยมีเรื่องราวอันน่าประทับใจมากมายรออยู่ และยังไม่รู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเอมิลี่ถึงเลือกผืนแดนแห่งนี้ ขณะที่จองตั๋วเครื่องบิน มารีปฏิญญาณกับตัวเอง ฉันจะพาเอมิลี่กลับมาให้ได้ และจะยุติชีวิตบ้าๆ ที่เมืองไทยของลูกให้สิ้นสุดลง ความตั้งใจอันแรงกล้านี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เมื่อพวกเขาได้มาเยือนชนบทของไทย เมื่อปีแอร์และมารีเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แม้จะเหนื่อยล้าจากการเดินทางยาว 12 ชั่วโมง แต่ทันทีที่ประตูผู้โดยสารเปิดออก ทั้งสองก็ต้องเบิกตากว้าง โอ้โห ทำไมสะอาดอย่างนี้ มารีพึมพำเบาๆ พื้นเงางามราวกับกระจกสะท้อนแสงไฟจากเพดานอย่างสวยงาม ความสะอาดที่เทียบไม่ได้เลยกับสนามบินในฝรั่งเศส ระหว่างทางไปด่านตรวจคนเข้าเมือง มารีแวะเข้าห้องน้ำและต้องประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม ไม่น่าเชื่อเลย เธอรู้สึกทึ่งกับห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านทุกซอกทุกมุม และมีสายฉีดชำระติดตั้งอยู่ทุกห้อง ในขณะเดียวกัน ปีแอร์ก็เห็นภาพที่น่าประทับใจตรงสายพานรับกระเป๋า พนักงานภาคพื้นดินคนหนึ่งเห็นผู้โดยสารสูงอายุกำลังพยายามยกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยทันที ขอบคุณครับ ผู้โดยสารคนนั้นกล่าวขอบคุณเป็นภาษาไทย พนักงานก็ยกมือไหว้พร้อมกล่าวตอบว่า ยินดีครับ นี่มันเกินขอบเขตของงานบริการไปแล้วนะ ปีแอร์รู้สึกชื่นชม แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกแปลกใจ ทำไมเขาถึงต้องทำขนาดนี้ เมื่อออกจากสนามบินและเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ ทั้งสองยังคงพบกับเรื่องน่าประหลาดใจอย่างต่อเนื่อง บนรถไฟฟ้า ทุกคนต่างอยู่ในความสงบ ไม่มีใครพูดคุยเสียงดัง ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่คุยโทรศัพท์ ถ้าเป็นที่ฝรั่งเศสคงจะเสียงดังกว่านี้แน่ มารีคิดขณะมองไปรอบๆ ทันใดนั้น หญิงชราคนหนึ่งที่ใช้ไม้เท้าก็ก้าวขึ้นรถมา ชายหนุ่มที่นั่งอยู่จึงรีบลุกขึ้นและผายมือไปยังที่นั่งของตน โดยไม่พูดอะไร หญิงชรากล่าว ขอบคุณนะคะ ชายหนุ่มเพียงแค่ยิ้มและพยักหน้ารับเบาๆ แล้วเดินไปยังตู้โดยสารอื่น ดูเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก ปีแอร์พึมพำกับตัวเอง ที่ฝรั่งเศสก็มีการลุกให้คนชรานั่ง แต่ภาพที่ดูเป็นธรรมชาติและราบรื่นขนาดนี้หาได้ยาก เมื่อต้องไปต่อรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพาภิวัฒน์เพื่อเดินทางขึ้นเหนือ ทั้งสองก็ต้องทึ่งอีกครั้ง เมื่อรถไฟเทียบชานชาลา ผู้โดยสารต่างเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบ รอให้คนลงจากรถไฟจนหมดก่อนจะทยอยกันขึ้นไปอย่างเงียบๆ มีวินัยเหมือนทหารเลยนะ มารีมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกทึ่งครึ่งหนึ่ง และสับสนอีกครึ่งหนึ่ง บนขบวนรถไฟ พนักงานตั๋วเต๋าเดินไว้ผู้โดยสาร แต่ละคนอย่างนอบน้อมขณะตั๋วเต๋าโดยสาร ฉันไม่เคยเห็นการบริการที่สุภาพขนาดนี้มาก่อนเลย ปีแอร์ผลมองตามพนักงานคนนั้น ทิวทัศน์นอกหน้าต่างก็ทำให้หัวใจของทั้งสองหวั่นไหว จากตึกระฟ้าในเมืองหลวงค่อยๆ เปลี่ยนเป็นทุ่งนาเขียวขจีและทิวเขาที่อุดมสมบูรณ์ เป็นประเทศที่สวยงามจริงๆ มารีรู้สึกเช่นนั้นอย่างจริงใจ แต่ในขณะเดียวกัน ความกังวลก็เพิ่มขึ้น เอมิลี่มาทำอะไรท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้กันนะ คงจะเบื่อแย่เลย เมื่อรถไฟใกล้ถึงจุดหมาย ทิวทัศน์ก็ยิ่งดูเป็นชนบทมากขึ้น สถานีรถไฟเล็กๆ บ้านเรือนไม้เก่าๆ ท้องทุ่งและสวนผลไม้ เอมิลี่อยู่ที่แบบนี้จริงๆ เหรอ ปีแอร์แทบไม่เชื่อสายตา ทับท้า และในที่สุดก็มาถึงสถานีปลายทาง ภาพที่ปรากฏต่อหน้าทั้งสองหลังจากลงจากชานชาลา คือภาพชนบทที่เกินกว่าจะจินตนาการ สถานีเป็นอาคารไม้เล็กๆ รอบข้างมีเพียงภูเขาและทุ่งนา ลูกจะมีความสุขที่นี่จริงๆ เหรอ คำถามใหญ่ผุดขึ้นในใจของมารี แต่พวกเขายังไม่รู้ว่า นนหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้มีเรื่องราวอันอบอุ่นหัวใจมากมายรอพวกเขาอยู่ และพวกเขาจะได้รู้ถึงเหตุผลที่ลูกสาวเลือกใช้ชีวิตที่นี่ เมื่อลงมายืนบนชานชาลาสถานีรถไฟเล็กๆ ปีแอร์และมารีมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของเอมิลีที่ควรจะมารอรับ เอมิลี่อยู่ไหนกันนะ ขณะที่มารีกำลังพึมพำด้วยความเป็นห่วง ก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น คุณพ่อ คุณแม่ เมื่อหันไปก็เห็นลูกสาวที่มีผิวสีแทนสุขภาพดีกำลังวิ่งเข้ามาหาเอมิลี่ มารีโผเข้ากอดลูกสาว แต่ในวินาทีนั้นเธอก็รู้สึกแปลกใจ การแต่งตัวของเอมิลี่แตกต่างจากตอนอยู่ที่ปารีสลิบลับ เธอสวมเสื้อยืดธรรมดาๆกับกางเกงหม้อห้อม และรองเท้าผ้าใบเปื้อนดิน ลูกแต่งตัวอะไรแบบนี้ มารีโผขมวดคิ้ว อ๋อ พอดีหนูเพิ่งกลับจากสวนค่ะ วันนี้เก็บผักสวนครัวพอดี เอมิลี่ตอบอย่างร่าเริง แต่ปีแอร์กลับรู้สึกตกตะลึง ทำสวนเหรอ ลูกเนี่ยนะ ลูกสาวที่เคยหมกมุ่นกับงานแปลในปารีสกลับมาทำงานในสวน ช่างเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ หนูจอดรถไว้ทางโน้นค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปบ้าน ระหว่างที่เดินตามเอมี่ไปยังลานจอดรถ ทั้งสองก็ได้เห็นภาพหนึ่ง ชายสูงอายุในหมู่บ้านกำลังถือของหนักอย่างทุลักทุเล ทันใดนั้น หญิงสาวคนหนึ่งที่เดินผ่านก็เอ่ยปากทัก คุณลุงคะ ให้หนูช่วยถือไหมคะ โอ้ ขอบใจมากนะหลาน ช่วยได้เยอะเลย หญิงสาวคนนั้นก็เข้าไปช่วยแบ่งของครึ่งหนึ่งไปถือแล้ว เดินไปส่งคุณลุงอย่างเป็นธรรมชาติ คนไม่รู้จักกันแท้ๆ ปีแอร์ประหลาดใจ ที่ฝรั่งเศสก็มีคนใจดี แต่ภาพที่ดูเป็นธรรมชาติ และเป็นเรื่องปกติ เช่นนี้หาได้ยาก คนที่นี่ใจดีกันทุกคนเลยค่ะ เอมิลี่อธิบาย ถ้าเห็นใครเดือดร้อน ทุกคนก็จะเข้าไปช่วย นี่เป็นเรื่องปกติของที่นี่ค่ะ ระหว่างทางไปบ้านของเอมิลี่ พวกเขาก็ได้พบกับภาพที่น่าประทับใจยิ่งขึ้นไปอีก ผู้คนที่ขับรถสวนกันต่างยิ้มและทักทาย ไปไหนมาเอมิลี่ กลับบ้านแล้วหรอลูก คำทักทายที่อบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวทำให้มารีรู้สึกสับสน ทุกคนรู้จักลูกหมดเลยหรอ ใช่ค่ะ หมู่บ้านนี้ทุกคนรู้จักกันหมด ตอนแรกหนูก็แปลกใจ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเลยค่ะ สีหน้าของเอมิลี่ดูสงบและสดใสกว่าตอนที่อยู่ปารีสมาก ไม่นานนักก็เห็นบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ถึงแล้วค่ะ นี่บ้านของหนู เอมิลี่ชี้ไปยังบ้านไม้ทรงล้านนาที่ดูแล้วน่าจะมีอายุเกิน 100 ปี ใต้ถุนสูง เสาไม้แข็งแรง และในสวนมีดอกไม้เมืองร้อนนานาชนิดกำลังบานสะพรั่ง ลูกอยู่ที่แบบนี้เนี่ยนะ มารีไม่อยากจะเชื่อ จากอพาร์ตเมนต์ทันสมัยในปารีสมาอยู่บ้านเก่าแบบนี้ เข้ามาข้างในก่อนสิคะ พักผ่อนให้สบาย เมื่อเข้ามาในบ้าน กลับพบว่าเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่กว่าที่คิด ห้องโถงกว้างให้ความรู้สึกอบอุ่นจากเนื้อไม้ แม้จะเก่า แต่ก็สัมผัสได้ถึงการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี บ้านหลังนี้ มารีเผลอหลุดปากพูดความในใจออกมา สวยใช่ไหมคะ คุณลุงช่างไม้ในหมู่บ้านมาช่วยซ่อมให้ ทุกคนใจดีกับหนูมากเลยค่ะ ขณะที่เอมิลี่กำลังพูด ก็มีเสียงดังมาจากหน้าบ้าน เอมิลี่เอ๋ย อยู่ไหมลูก อยู่ค่ะลุง เดี๋ยวออกไปค่ะ เมื่อเอมิลี่เดินออกไป ก็พบกับชายวัย 60 ปีคนหนึ่งยืนถือตะกร้าผักอยู่ ผักที่ลุงเก็บวันนี้ เอามาฝาก ขอบคุณมากค่ะ คุณลุง พอดีวันนี้คุณพ่อคุณแม่ของหนูมาจากฝรั่งเศสค่ะ โอ้ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นวันหลังแวะไปเที่ยวที่บ้านลุงบ้างนะ รอยยิ้มอันอบอุ่นของชายคนนั้นทำให้ปีแอร์และมารีรู้สึกแปลกใจ ทำไมเขาถึงได้ใจดีกับชาวต่างชาติที่เพิ่งเคยพบหน้ากันอย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้ คุณลุงสมชายค่ะ ท่านเป็นเพื่อนบ้าน อยู่ข้างๆ บ้านหนูนี่เอง เอมิลี่แนะนำ สวัสดีครับค่ะ ทั้งสองยกมือไหว้ตามที่ลูกสาวเคยสอน คุณลุงสมชายก็ยกมือรับไว้พร้อมรอยยิ้ม ในวินาทีนั้นเอง ความรู้สึกบางอย่างก็ก่อตัวขึ้นในใจของมารี ผู้คนที่ดูแลลูกสาวของเธอด้วยใจจริง บางทีเอมิลี่อาจจะมีความสุขที่นี่จริงๆ ก็ได้ ความคิดนั้นค่อยๆ ผุดขึ้นในใจของเธอ วันรุ่งขึ้น เอมิลี่พาพ่อแม่ไปเดินชม รอบๆ หมู่บ้าน อุตส่าห์มาทั้งที หนูอยากให้เห็นที่สวยๆ ของที่นี่ค่ะ ระหว่างที่เดินอยู่ ก็เจอร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักร้านหนึ่ง เค้กร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ เราเข้าไปทานกันเถอะค่ะ หน้าร้านมีตู้โชว์เค้กสีสันสวยงามวางเรียงรายอยู่ มารีถึงกับตาเป็นประกาย ว้าว สวยจังเลย ไม่แพ้ร้านขนมที่ฝรั่งเศสเลยนะ ปิแอร์ก็ชื่นชมเช่นกัน ไม่คิดว่าที่เมืองไทยจะทำเค้กที่ดูน่าทานขนาดนี้ ทั้งสามคนกำลังเลือกเค้กกันอย่างสนุกสนาน คุณแม่ชอบเค้กช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ส่วนคุณพ่อเอาเป็นทาร์ตผลไม้ดีไหมคะ ขณะที่เอมิลี่กำลังแนะนำเค้กให้พ่อแม่ พนักงานหญิงคนหนึ่งก็เดินออกมาจากร้าน ขอโทษด้วยนะคะ พอดีวันนี้ทางร้านขออนุญาตปิดทำการชั่วคราวค่ะ คำพูดนั้นทำให้ทั้งสามคนผิดหวัง อย่างนั้นเหรอคะ เสียดายจัง ขณะที่เอมิลี่กำลังจะตัดใจ เจ้าของร้านก็รีบเดินออกมา อ้าว น้องเอมิลี่นี่เอง ขอบคุณที่มาอุดหนุนเสมอนะคะ ค่ะ พอดีวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาจากฝรั่งเศสค่ะ โอ้โห มาจากที่ไกลเลย อุตส่าห์มาทั้งที เจ้าของร้านซึ่งชื่อคุณดาวคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาข้างในก่อนเลย เอ๊ะ แต่หมดเวลาทำการแล้ว เอมิลี่เกรงใจ แต่คุณดาวก็ยิ้มและโบกมือ ไม่เป็นไรเลยค่ะ อุตส่าห์มาจากฝรั่งเศสทั้งที พูดจบคุณดาวก็กลับไปเปิดไฟในร้านอีกครั้ง และเชิญทั้งสามคนเข้าไป พอดีเพิ่งจะเก็บเค้กจากตู้โชว์เข้าตู้เย็นไปเองค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วเธอก็เดินไปหยิบเค้กออกมาจากตู้เย็นด้านหลัง ปิแอร์กับมารีมองหน้ากัน หมดเวลาทำการแล้ว ทำไมถึงใจดีขนาดนี้ ทั้งสองไม่เข้าใจเลย ที่ฝรั่งเศสก็มีเจ้าของร้านใจดี แต่การที่จะยอมเปิดร้านให้ลูกค้าที่มานอกเวลาทำการเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยเกิดขึ้น ไม่นานนัก คุณดาวก็นำเค้กสวยงามสามชิ้นมาเสิร์ฟที่โต๊ะ มีทั้งเค้กช็อกโกแลต ทาร์ตผลไม้ และเค้กชาไทย เพิ่งทำเมื่อเช้านี้เองค่ะ เดี๋ยวชงกาแฟให้นะคะ กาแฟหอมกรุ่น และเค้กที่สวยงามทำให้มารีประทับใจ อร่อยมากเลย ยอดเยี่ยมจริงๆ เค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มฟู และมีความหวานกำลังดี ทาร์ตผลไม้ของปิแอร์ก็ผสมผสานความหวานของผลไม้สดกับความกรอบของแป้งทาร์ตได้อย่างลงตัว ลองชิมเค้กชาไทยดูสิคะ เมื่อเอมิลี่แนะนำ มารีก็ลองชิมไปหนึ่งคำ แล้วก็ต้องเบิกตากว้าง นี่เป็นรสชาติที่ไม่เคยชิมมาก่อนเลย แต่ก็หอมอร่อยมาก ความขมเล็กน้อยของชาไทยกับความหวานของเค้กเข้ากันได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อถึงเวลาชำระเงิน คุณดาวก็พูดในสิ่งที่น่าประหลาดใจ อ๋อ นี่ค่ะ ของแถม เธอยื่นถุงใส่เค้กชิ้นเล็กๆ ให้อีกหนึ่งชิ้น เอ๊ะ ของแถมเหรอคะ เอมิลี่ก็ตกใจเช่นกัน ก็อุตส่าห์มาจากฝรั่งเศสทั้งที แล้วน้องเอมิลี่ก็เป็นลูกค้าประจำด้วย แต่ว่าเกรงใจจังค่ะ เมื่อมารีแสดงความเกรงใจ คุณดาวก็ยิ้มแล้วพูดว่า รับไปเถอะค่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากทางร้าน เป็นความทรงจำดีๆ จากเมืองไทยนะคะ คำพูดนั้นทำให้ปิแอร์รู้สึกตื้นตันใจ ความมีน้ำใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ความรู้สึกของการต้อนรับจากใจจริง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆ ปีแอร์โค้งคำนับเล็กน้อย และพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Merci beaucoup คุณดาวก็ยิ้มอย่างมีความสุข หลังจากออกจากร้าน ทั้งสามคนก็ไปนั่งทานเค้กของแถมกันที่สวนสาธารณะเล็กๆ ไม่น่าเชื่อเลย มารีพึมพำ ทั้งที่ร้านปิดแล้วยังยอมเปิดให้ แถมยังให้ของแถมอีก ไม่ได้หวังแค่จะทำกำไรเลยนะ เขานึกถึงเราจริงๆ ปีแอร์ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เอมิลี่ คนที่นี่เขาใจดีกันแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ ใช่ค่ะคุณพ่อ ตอนแรกหนูก็แปลกใจเหมือนกัน แต่มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ค่ะ เอมิลี่ตอบอย่างสงบ ถ้ามีคนเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกัน ถ้ามีอะไรที่ทำให้คนอื่นมีความสุขได้ ก็พร้อมจะทำให้ นั่นคือธรรมชาติของพวกเขา แต่ทำไมล่ะ ทั้งที่ไม่ได้อะไรตอบแทนเลย เอมิลี่ตอบคำถามของแม่ว่า พวกเขาไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทนหรอกค่ะ การที่เห็นคนอื่นมีความสุข ก็คือความสุขของตัวเองแล้ว นั่นคือน้ำใจของคนไทยค่ะ เมื่อได้ยินคำพูดนั้น น้ำตาก็คลอหน่วยในดวงตาของมารี ช่างเป็นจิตใจที่งดงามอะไรขนาดนี้ ความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ ที่ฝรั่งเศสก็มีคนใจดีมากมาย แต่ความเมตตาที่เป็นธรรมชาติและไม่หวังสิ่งตอบแทนเช่นนี้ เธอเพิ่งเคยสัมผัสเป็นครั้งแรก แม่เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกถึงเลือกประเทศไทย มารีพึมพำกับตัวเองในใจ เหตุการณ์ที่ร้านกาแฟเล็กๆ แห่งนี้ ได้เริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหัวใจของสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศส ทั้งสองที่มาเพื่อจะพาลูกสาวกลับบ้าน แต่กลับได้เริ่มสัมผัสถึงความงดงามในจิตใจของคนไทยเสียเอง หลังจากประสบการณ์อันน่าประทับใจที่ร้านกาแฟ ปีแอร์และมารีก็กลับมาทานอาหารเย็นที่บ้านของเอมิลี่ ขอบใจมากนะ เอมิลี่ สำหรับวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มารีกล่าวจากใจจริง แต่แล้วปีแอร์ก็นึกขึ้นได้ จริงสิ แล้วคืนนี้เราจะไปพักที่ไหนกัน ความจริงแล้ว ทั้งสองเดินทางมาประเทศไทยอย่างกะทันหัน โดยไม่ได้จองที่พักไว้ล่วงหน้า เพราะตั้งใจว่าจะพาลูกสาวกลับฝรั่งเศสทันที นั่นสินะ มารีก็เริ่มร้อนใจ บ้านไม้ของเอมิลี่เป็นบ้านสำหรับอาศัยคนเดียว ไม่มีพื้นที่พอสำหรับพ่อแม่จะพักด้วย แถวนี้มีโรงแรมไหม เมื่อปีแอร์ถาม เอมิลี่ก็ทำหน้าลำบากใจ แถวนี้ไม่มีโรงแรมใหญ่ๆ เลยค่ะ ต้องขับรถไปประมาณ 1 ชั่วโมงถึงจะมี ทันใดนั้น คุณลุงสมชาย เพื่อนบ้าน ก็แวะเอาผักที่สวนมาให้ สวัสดีตอนค่ำนะเอมิลี่ เอาผักมาฝาก ขอบคุณค่ะคุณลุง พอดีกำลังมีเรื่องกลุ้มใจอยู่เลยค่ะ เมื่อเอมิลี่เล่าสถานการณ์ให้ฟัง คุณลุงสมชายก็ตาเป็นประกาย โอ๊ย ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าอย่างนั้นก็มาพักที่บ้านลุงสิ เอ๊ะ แต่ว่า ปีแอร์และมารีประหลาดใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอก บ้านลุงเป็นบ้านเก่าหลังใหญ่ ห้องว่างเยอะแยะ คุณลุงสมชายพูดต่อด้วยรอยยิ้ม อุตส่าห์มาจากฝรั่งเศสทั้งที มาลองสัมผัสชีวิตชนบทของไทยดูนะ แต่การไปรบกวนกะทันหันแบบนี้ ขณะที่มารีกำลังเกรงใจ ป้ามาลีภรรยาของคุณลุงสมชายก็เดินเข้ามาสมทบ อ้าว มีแขกเหรอคะ ดีเลย มาพักที่บ้านเราสิคะ เดี๋ยวป้าไปเตรียมห้องให้ ป้ามาลียิ้มอย่างดีใจ ไม่ได้ต้อนรับแขกมานานแล้ว ตื่นเต้นจัง ด้วยความกระตือรือร้นของทั้งสองคน ปิแอร์และมารีจึงตัดสินใจรับความปรารถนาดีนั้น บ้านของคุณลุงสมชายเป็นบ้านไม้หลังใหญ่กว่าของเอมิลี่ มีเสาและคานที่แข็งแรง ใต้ถุนกว้าง และมีสวนสวยแบบไทยๆ โอ้โห บ้านสวยจังเลยค่ะ มารีเอ่ยชม บ้านหลังนี้อายุ 150 ปีแล้ว เป็นบ้านที่สืบทอดกันมา รุ่นต่อรุ่น คุณลุงสมชายอธิบายด้วยความภาคภูมิใจ ป้ามาลีรีบไปเตรียมห้องรับแขก คงจะเหนื่อยกันมา เดี๋ยวป้าเตรียมห้องให้เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่นานนัก ป้ามาลีก็มาเชิญพวกเขา เชิญพักห้องนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปในห้องไม้ที่สะอาดสะอ้าน ก็พบกับที่นอน หมอน และผ้าห่มที่สะอาดถูกจัดเตรียมไว้อย่างดีบนพื้นไม้ขัดมัน เตรียมที่นอนไว้ให้แล้วนะคะ เชิญพักผ่อนตามสบายเลยค่ะ ที่นอนดูน่านอนจังเลย ปิแอร์รู้สึกประทับใจ แม้จะแตกต่างจากเตียงนอนที่ฝรั่งเศส แต่กลับให้ความรู้สึกอบอุ่น และปลอดภัยอย่างน่าประหลาด พรุ่งนี้เช้าป้าจะเตรียมข้าวเหนียวกับอาหารเหนือไว้ให้นะ คำพูดของป้ามาลีทำให้ทั้งสองยิ่งเกรงใจ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ไม่ลำบากเลย แขกมาทั้งที อยากให้ได้ลองชิมอาหารเช้าแบบบ้านๆ ของเราดู คุณลุงสมชายยังเสริมแผนสำหรับวันพรุ่งนี้อีกด้วย ถ้าไม่รังเกียจ ไปดูสวนของลุงด้วยกันนะ ผักผลไม้ตามฤดูกาลกำลังงามเลย แล้วจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ด้วย ทุกคนคงดีใจที่ได้เจอคนฝรั่งเศส คืนนั้น ขณะที่นอนอยู่บนที่นอน ปีแอร์และมารีต่างมองเพดานแล้วคุยกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะ มารีพึมพำ คนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จะต้อนรับเราอย่างอบอุ่นขนาดนี้ ปีแอร์ก็เห็นด้วย หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็ผล็อยหลับไป เพราะความเหนื่อยล้า เมื่อตื่นเช้าและเดินออกมายังโถงบ้าน ก็เห็นป้ามาลีกำลังเตรียมอาหารเช้าอย่างขะมักเขม้น อรุณสวัสดิ์จ้ะ หลับสบายดีไหม เสียงที่สดใสของป้ามาลีทำให้ทั้งสองรู้สึกอบอุ่นหัวใจ หลับสบายมากเลยครับค่ะ ขอบคุณมาก เมื่อปีแอร์ตอบ ป้ามาลีก็ยิ้มอย่างมีความสุข ดีแล้วละจ้ะ มา ทานอาหารเช้ากัน บนโต๊ะอาหาร มีอาหารเหนือหน้าตาน่าทานวางเรียงรายอยู่ มีทั้งไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม ผักสด และข้าวเหนียวร้อนๆ ในกระติบ อาหารทั้งหมดนี้มาจากแถวนี้ทั้งนั้นเลยนะ คุณลุงสมชายอธิบาย ผักก็เก็บจากสวนของเรา ไส้อั่วก็เป็นของเจ้าอร่อยในหมู่บ้าน ทุกอย่างเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นหมดเลยสินะครับ ปีแอร์รู้สึกทึ่ง ใช่แล้ว อาหารที่ทำจากของที่ปลูกในดินแดนนี้ มันอร่อยเป็นพิเศษนะ ป้ามาลีกล่าวด้วยความรัก แต่ทำไมถึงต้องลำบากเตรียมให้เราขนาดนี้คะ เมื่อมารีถาม ป้ามาลีก็ตอบอย่างเขินๆ ก็อุตส่าห์เดินทางมาไกลจากฝรั่งเศส ก็อยากให้ได้ลองชิมของอร่อยของไทยดู แล้วการทำอาหารก็เป็นความสุขของป้าด้วย การได้เห็นคนทานมีความสุข คือความสุขที่สุดแล้ว คำพูดนั้นทำให้มารีรู้สึกตื้นตันใจ ความรักที่บริสุทธิ์และไม่หวังสิ่งตอบแทนถูกใส่ลงไปในอาหารมื้อนี้ ถ้างั้นเราจะทานแล้วนะครับคะ ทั้งสองพนมมือไว้ และกล่าวคำว่า ขอบคุณสำหรับอาหาร ตามที่เอมิลี่เคยสอน ทันทีที่ได้ชิมไส้อั่ว และจิ้มข้าวเหนียวกับน้ำพริกหนุ่ม ดวงตาของปีแอร์ก็เบิกกว้าง นี่มัน ไม่น่าเชื่อเลย รสชาติของสมุนไพรในไส้อั่วหอมฟุ้ง ความเผ็ดกำลังดีของน้ำพริกหนุ่มเข้ากันกับข้าวเหนียวร้อนๆ ได้อย่างลงตัว ช่างเป็นรสชาติที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนอะไรอย่างนี้ มารีก็ประทับใจเช่นกัน อาหารฝรั่งเศสจะใช้เนยหรือครีมเพื่อสร้างรสชาติที่เข้มข้น แต่อาหารจานนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง มันดึงรสชาติที่ดีที่สุดของวัตถุดิบออกมา ปีแอร์กล่าวเสริม อาหารไทยเป็นเหมือนงานศิลปะเลยนะคะ มารีคิดจากใจจริง เรารู้สึกได้ถึงความเคารพต่อวัตถุดิบ ใช่แล้ว คุณลุงสมชายพยักหน้า เราให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่า เราได้รับจากธรรมชาติ เราขอบคุณในบุญคุณของธรรมชาติ ขอบคุณคนที่ปลูก และขอบคุณคนที่ทำอาหารให้เราทาน นั่นคือพื้นฐานวัฒนธรรมอาหารของไทย คำพูดนั้นทำให้มารีประทับใจอย่างสุดซึ้ง ช่างเป็นแนวคิดที่งดงามจริงๆ หลังจากทานอาหารเสร็จ ทั้งสองก็ขอบคุณป้ามาลีจากใจจริง อร่อยมากจริงๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารที่วิเศษมื้อนี้นะคะ ดีใจที่ชอบนะจ๊ะ ป้าก็มีความสุขเหมือนกัน รอยยิ้มของป้ามาลีอบอุ่นเหมือนแสงอาทิตย์ ประสบการณ์อาหารเช้ามื้อนี้ทำให้ปีแอร์และมารีได้เรียนรู้ถึงความลึกซึ้งของวัฒนธรรมอาหารไทย และที่สำคัญที่สุด พวกเขาประทับใจอย่างสุดซึ้งในจิตใจอันงดงามของคนไทยที่ต้อนรับชาวต่างชาติแปลกหน้าเหมือนคนในครอบครัว ตอนนี้ฉันเข้าใจดีแล้วว่าทำไมเอมิลี่ถึงรักประเทศนี้ มารีคิดในใจ ความตั้งใจที่จะพาลูกสาวกลับบ้านของทั้งสองได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว หลังอาหารเช้า ปีแอร์และมารีเดินชมสวนของคุณลุงสมชายพร้อมกับเอมิลี่ สวนเขียวชอุ่มเต็มไปด้วยผักผลไม้นานาชนิด มีผีเสื้อบินว่อนไปมา โอ้ เป็นภาพที่สวยงามอะไรอย่างนี้ มารีเอ่ยชม บรรยากาศเงียบสงบและผ่อนคลาย แตกต่างจากความวุ่นวายในเมืองหลวงอย่างสิ้นเชิง คุณแม่คะ การปลูกผักที่นี่สนุกมากเลยนะ เอมิลี่อธิบายอย่างมีความสุข การได้สัมผัสดิน เฝ้ามองเมล็ดพันธุ์ออกมาเป็นต้นอ่อนแล้วค่อยๆ เติบโตทุกวัน เป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่หาไม่ได้ในปารีสเลยนะคะ ในตอนนั้นเอง มารีก็ตระหนักถึงบางสิ่ง ชีวิตในปารีสนั้นสะดวกสบายและหรูหราก็จริง มีทั้งพิพิธภัณฑ์โรงละคร คาเฟ่เก๋เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจทางวัฒนธรรม แต่ที่ชนบทของไทยแห่งนี้ กลับมีความสมบูรณ์ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความผูกพันอันอบอุ่นระหว่างผู้คน มารีพึมพำกับตัวเอง เหตุการณ์ที่ร้านกาแฟเมื่อวาน ความใจดีของคุณลุงสมชาย และป้ามาลี และอาหารเช้าที่เปี่ยมด้วยหัวใจในเช้านี้ ทั้งหมดคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งเงินไม่สามารถซื้อได้ เอมิลี่ แม่เริ่มเข้าใจเหตุผลที่ลูกเลือกที่นี่แล้วนะ มารีจับมือลูกสาวเบาๆ ตอนแรกแม่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลูกถึงทิ้งปารีสมาอยู่ที่แบบนี้ แต่ตอนนี้แม่เข้าใจแล้ว ที่นี่มีความสงบสุขทางใจสินะ ปีแอร์ก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในใจเช่นเดียวกัน งานที่ธนาคารถึงแม้จะท้าทาย แต่ทุกวันก็อยู่กับตัวเลขและการแข่งขัน การปฏิสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับผู้คนแทบจะไม่มีเลย คนที่นี่ช่างอบอุ่นเหลือเกิน ปีแอร์คิดขณะมองไปรอบๆสวน คุณพ่อคะ ที่นี่มีสิ่งที่สำคัญกว่าเงินมากมายเลยค่ะ เอมิลี่อธิบาย ถ้ามีคนเดือดร้อน ทุกคนก็จะช่วยกัน ถ้ามีเรื่องน่ายินดี ทุกคนก็จะแบ่งปันความสุขให้กัน นั่นคือวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น มารีก็น้ำตาคลอ ที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับอะไรกันนะ เมื่อมองย้อนกลับไปถึงชีวิตที่ฝรั่งเศส ก็รู้สึกว่าตัวเองมัวแต่วิ่งไล่ตามความมั่งคั่งทางวัตถุ รถคันใหม่ เสื้อผ้าสวยๆ ร้านอาหารหรูๆ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นก็ยอดเยี่ยม แต่เราเคยได้รับความพึงพอใจทางใจบ้างหรือไม่ ที่นี่มีความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่สินะ มารีคิดจากใจจริง ความผูกพันของผู้คนที่เงินซื้อไม่ได้ น้ำใจอันบริสุทธิ์ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และชีวิตที่สงบสุข ซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติ เอมิลี่ แม่มาที่นี่ เพราะตั้งใจจะพาลูกกลับบ้าน มารีสารภาพตามตรง แต่ตอนนี้ความคิดของแม่เปลี่ยนไปแล้ว แม่รู้แล้วว่าการตัดสินใจของลูกนั้น ถูกต้อง น้ำตาเอ่อล้นในดวงตาของเอมิลี่ คุณแม่คะ ลูกได้พบความสุขที่แท้จริงที่นี่สินะ ปีแอร์โผเข้ากอดลูกสาว พ่อก็รู้สึกเหมือนกัน การตัดสินใจของลูกถูกต้องแล้ว 3 วันที่ผ่านมานี้ พวกเราได้เรียนรู้อะไรมากมาย ทั้งสามคนกอดกันเงียบๆท่ามกลางสวน เสียงนกร้องและเสียงใบไม้ไหวตามลม ในวินาทีนั้น ปีแอร์และมารีก็มั่นใจว่า เอมิลี่ ลูกสาวของพวกเขาได้พบความสุขที่แท้จริงที่นี่แล้ว ที่ฝรั่งเศสก็มีสิ่งดีๆ มากมาย มารีพึมพำ แต่ที่นี่มีความสมบูรณ์แบบพิเศษที่หาไม่ได้ในฝรั่งเศส นั่นคือความใกล้ชิดทางใจระหว่างผู้คน ความมีน้ำใจที่พร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ และหัวใจที่ให้คุณค่ากับความสุขเล็กๆ น้อยๆ เราเองก็อยากจะเรียนรู้ความมั่งคั่งนี้กลับไปเหมือนกัน มารีคิดจากใจจริง สองสามีภรรยาที่มาเพื่อจะพาลูกสาวกลับบ้าน ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องการเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายจากประเทศไทย เพื่อนำกลับไป เอมิลี่ ขอบใจนะที่ลูกเลือกประเทศไทย ปิแอร์กล่าว เพราะลูกทำให้พ่อกับแม่ได้ตระหนักว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ช่วงเวลาที่ได้ใช้ในชนบทของไทยครั้งนี้ ได้กลายเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสไปตลอดกาล หลังจากกลับประเทศ ทั้งสองก็ได้เล่าประสบการณ์ในเมืองไทยให้เพื่อนๆ ฟังอย่างกระตือรือร้น มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริงนะ มารีเล่าด้วยแววตาเป็นประกาย ทั้งที่ร้านปิดแล้ว แต่เขาก็ยอมเปิดร้านให้ แถมยังให้ของแถมอีกด้วยนะ แล้วยังมีคนแปลกหน้าที่ให้เราไปพักที่บ้าน แถมยังทำอาหารอร่อยๆ ให้ทานอีก เพื่อนๆ พวกเขาทั้งหมดฟังด้วยน้ำเสียงไม่เต็มใจ แต่เมื่อเห็นสีหน้าของทั้งสองก็รู้ว่าเป็นเรื่องจริง ความงดงามในจิตใจของคนไทยเป็นของจริงสินะ หลายเดือนต่อมา ปีแอร์และมารีก็ได้ติดต่อมาหาเอมิลี เอมิลี เดือนหน้าพ่อกับแม่จะไปเมืองไทยอีกนะ คราวนี้จะไปอยู่สัก 2 สัปดาห์ เอมิลีดีใจจนเนื้อเต้น จริงเหรอคะ คุณลุงสมชายกับป้ามาลีต้องดีใจมากแน่ๆ เลยค่ะ ประสบการณ์ในประเทศไทยครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้สายสัมพันธ์ของครอบครัวชาวฝรั่งเศสแน่นแฟ้นขึ้น แต่ยังได้เปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาได้ตระหนักว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งเงินไม่สามารถซื้อได้ นั่นคือความผูกพันอันอบอุ่นระหว่างผู้คนที่ข้ามผ่านสัญชาติและภาษา คือสิ่งที่มีค่าที่สุด สองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสที่เดินทางมาเพื่อจะพาลูกสาวกลับบ้าน กลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้รับสมบัติล้ำค่ามากมายกลับไปจากประเทศไทยแทน และจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาก็ยังคงเดินทางมาเยือนประเทศไทยปีละหลายครั้ง และรักที่นี่เสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเขา